ทอง20 บาทค่ะ ขาดทุนขาดทุนโลกขาดทุนเห็นว่าช่วยคนเก๋ โลกค่ะอีโลกไออีเกิดอยู่นู้น รับมานี่ได้กับได้ 2 บาทเอง ได้เรื่อยๆ อ้าว
ได้ดีจังนะ
โอ้ใครที่เป็นเทน้ำเททาโลไอ้โน่นนี่น้ำจีนมัดแล้ว
ค่ะเดี๋ยวลงมาช่วยนะ
จ้าจ้าเนี่ย
ไปไหนฮะ ไม่ไหนนี่ ฮะ ฮะไปหาใครมาเดี๋ยวดูฮะ
มึงเมายา
มาเดี๋ยวดูไปหาใครเดี๋ยว
ไปใครมา
ดูพาใครเดินตามหลังมาดูแม่มึงมาไปโยนี่แม่ไม่โยที่ร้านดูที่ เงียบไม่มึงมาที่ไหนฮะ
ฟังแม่ก่อนจ้า
มึงนี่เป็นกล้องเหรอ แม่อย่าเข้ามาเอาไปกันเลย เอาไปเลยไป
ตำรวจเอาได้กินข้าวไหมลูก
กินข้าวกันเลย
ในบ้านก่อน
ข้าวกันเลย ไงอ่ะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาข้าว
ไปไปออกไปมัดไปหัวรอลงเดินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้นะ
ไม่ต้องออกไปเลย ไม่มีมันแม่ไปเล่เลยมันนั่งแล้วใครบ้านนู
ไม่
ไม่คือ แล้วมายังไง
ในบ้านโทรในบ้าน
ครับสวัสดีครับ
ในบ้านในบ้านในบ้านบงไหมนั่น
เฮ้ย
ครับครับครับ
คนในบ้านบงใช่ไหมเอ้ในบ้านไอ้ซักมันก่อเหตุแล้วลาวนี่มันถูกมีดจี้ จี้ไม่หรอกไม่ไม่ช่างถือกล้วยช่างถือกล้วย
ไปมาเลย
อ๋อครับครับครับที่ไหนอ่ะพี่
เทนี้เทหน้าเทศบาลนี่ในบ้านมาเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อครับครับครับเดี๋ยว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 ครับครับครับ
ไว้
ได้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 โอเคครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ศูนย์ตอนนี้ ครับสวัสดีครับ 191ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ 191จังหวัดสงขลาครับแจ้งเหตุอะไรครับ
มีคนอาละวาดชื่อนายศักดิ์นะครับ จับเมียเป็นตัวประกัน
ชายนะครับชื่อนายสมศักดิ์นะ มีอาวุธไหมครับ ครับอาวุธมีดนะครับครับ แล้วลักษณะมี อาการหลอนทางประสาทนะครับ ครับเหตุเกิดที่ไหนครับผม
หน้าเทศบาลตำบลทุ่งลานนะครับ
ครับ บ้านเลขที่5หมู่ที่2ตำบลทุ่งลานนะครับครับ5หมู่2ทุ่งลานนะครับขอทราบชื่อผู้แจ้งครับผมผู้แจ้ง
ผมผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นผู้แจ้ง
ไมตรีแก้วมีเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ ครับครับเป็นผู้ใหญ่บ้านโอเคนะครับ แล้ว ถ้ายังไง191จะประสานเข้าไปนะครับถ้ายังไงจะโทรกลับ กับผู้ใหญ่นะครับครับยินดีบริการครับสวัสดีครับ กองหอยโข่งจาก191ว2เอ็ด
191ว2เลย
ครับสวัสดีครับเทศบาลตำบลทุ่งลาน นี่ มีเหตุเกิดเตแก่หน้าเทศบาลนี่ครับ
ครับครับโอเคโอเคเนี่ยผมกำลังไปครับครับครับ
ครับ
อย่าเข้ามานะ
เดินใจเย็นใจเย็นอย่า
เข้ามามาได้มาได้มาได้เรื่องตัวเรื่องตัวอยู่เรื่องตัว
เด้ไม่เด้
เดี๋ยว
คุยกันก่อนเลยมันเรือ
เรื่องตัวนี่เรื่องครอบครัวกูนี่
แล้วมันเวลาเนี่ยเอาเวไปจี้นะ
เข้ามาแล้ว
ซักฟังผีก่อนนะ
ไป
ฟังผีก่อน นะเมียทองนะน้องนะฟังผีเมียทองเห็นดูเมีย นะครอบครัว
นี่
อยากไปไกลเลย
นี่ความร้องแรงนะนี่
เห็นดูเมีย
ใจเย็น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 บัดเรือคุยกันก็ได้
นู่นมันยืนยิ้มอยู่เอ็นละไม้นั่นนั่นมันยืนยิ้มอยู่นั่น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  มานั่นมานั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นยืนอยู่นั่นเห็นมันออกไปเลยออกไปเลยไปเรื่องตัว
แล้วเห็นดูเมียมังกะ
แล้วมันได้เอวมันเกี่ยวอะไรอ่ะเรื่องตัวเรื่องครอบครัวกูอะไรอ่ะไปนู่น นู่น แล้วกูได้ยินเสียงเบอร์บาเบอร์บา
ผู้ใหญ่บ้าน คนที่คุ้มข้างเขาชื่ออะไรครับ
ชื่อศักดิ์ครับชื่อศักดิ์
ชื่อสมศักดิ์เหรอ
ครับ
สมศักดิ์
เออ
โทษทีนะพอดีพี่ไม่ได้มาเพื่อจะมาเอาผิดหรือมาทำร้ายอะไรนะสมศักดิ์
ตำรวจนี่
เดี๋ยวสมศักดิ์วางมีดก่อนได้ไหมสงสารภรรยาที่ว่ากำลังท้องอยู่ สมศักดิ์เดี๋ยวมีอะไรจะต้องการอะไรเดี๋ยว บอกพี่มาเนี่ยผู้ใหญ่ก็มีแล้วก็รองนายกก็มีเดี๋ยวต้องการอะไรเดี๋ยวเราจัดการให้
แล้วเมียกูเกี่ยวอะไรมึงอ่ะ
แล้วสมศักดิ์ อยู่น้ำไหมสมศักดิ์อยู่น้ำไหม
ก็แห้งแล้วพอนั้นเว้ย
เอาน้ำมาเอาน้ำมาเอาน้ำมา
เนี่ยพอดีพี่มีน้ำมาพอดีเดี๋ยวพี่เอาน้ำให้นะ
วัดไหนมาอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้ใส่อะไรยังไม่เปิดเลยนะ
ว่างงูเลยว่าง
ได้เดี๋ยวพี่วางให้ตรงนี้นะ
ว่างบนโต๊ะเลย
ดูเมียมัน
เดี๋ยวสมศักดิ์กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ไปไป
การเลยตำรวจจัดการเลย
อ้าว
เดี๋ยวครับสมศักดิ์ใจเย็นกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เอามือนี่ออกไปเลยเอามือปากมาออกไปเลยไป
ช่วยออกก่อนครับช่วยกันนะผมช่วยกันนะ
ใกล้เบนเดี๋ยวกูแทงแน่นะ
ใจเย็น
เดี๋ยวสมศักดิ์ใจเย็นแฟนกำลังท้องอยู่นะ เดี๋ยวกินน้ำก่อนสมศักดิ์กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ไป ไป ไปกูที
ถ้ามันแรงๆนะเห็นดูมันเห็นดูมัน
รักมึงอย่าดิ้นนะรักมึงอย่าดิ้น
เดี๋ยวแป๊บนึงก็เสร็จแล้ว
ไป
เดี๋ยวพาไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนเมื่อไปกู
เดี๋ยว พาไปเที่ยวสงขลา
ไป
ใจเย็นอย่าง
เอากอดไว้กอดไว้กอดมือไว้ก่อน
สมศักดิ์อย่าดิ้นเดี๋ยวจะบาดเจ็บเดี๋ยวจะบาดเจ็บ
ใจเย็นๆนะน้องนะ
เอ้ยแจ๊คเอ้ย เอากูไปไหน
ฮาดอนนะคะ5 มิลลิกรัมค่ะ
โอ้ยเจ็บ
นะคะแล้วก็แวเลียมค่ะ
แม่มันฉีดยาได้ไหมลูก
คุณสมศักดิ์เดี๋ยวเราจะฉีดยาให้คุณผ่อนคลายนิดนึงนะคะ
โอ้ยเจ็
เรียบร้อยค่ะพี่ออกรถได้เลยค่ะ
บ โอ้ย
สมศักดิ์ใจเย็นๆนะ
ขอเชิญยักษ์เขียวที่ ER ด่วนค่ะ ขอเชิญยักษ์เขียวที่ ER ด่วนค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้ที่รายงานใบเพียวหมอก็คือได้ไวเลี่ยมไป 10 มิลลิกรัม IV แล้วก็ฮาดอน 5 มิลลิกรัม IM ค่ะ
ครับ
แต่คนใกล้ก็คือยังเอะอะโวยวายอยู่ค่ะหมอ
ครับถ้างั้นเดี๋ยวให้ฮาดอซ้ำได้เลยนะครับ อีก 5 มิลลิกรัม IM แล้วก็แวเลียม 10 มิลลิกรัม IV นะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเปิดเส้นไปก่อนนะครับ เป็น 5% D normal saline นะครับ เดี๋ยว KVO ไว้ก่อนนะครับ
ป้าขอดีน้ำมันสลายหน่อย
หมอก็ไม่เป็นไรสิ
ใจเย็นๆนะ
เพิ่มนะคะ
ใจเย็นๆนี่ถ้าเราไม่ดิ้น นิดนึงนะ
เรียบร้อยค่ะยาได้แวเลียม10
เอ้
มิลลิกรัมฮา
ย
หมอคะ
ดอนอีก10 มิลลิกรัมค่ะ
คุณหมอคะ
ใจเย็นๆนะ
ครับผมครับผม
ป้าว่าพาส่งน้องไป
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
ที่โรงพยาบาลจิตเวชสงขลานะที่ก่อนนั้นป้าส่งไปเดี๋ยวนี้แล้วมาบายดีแล้วตรงนี้มันไปเล่นเขาแล้ว
ครับ
ซึ่งมันเลยมีอาการมันนี่ซึ่งป้าอยากให้หมอพาไปโรงพยาบาลจิตเวชละค่ะ
ครับพอดีคนไข้เนี่ยหลังฉีดยาไปอาการยังไม่ดีขึ้นเนาะเดี๋ยวผมก็จะติดต่อโรงพยาบาลจิตเวชให้นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้างั้นเปิดเส้นได้แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวตรวจแลบหน่อยนะครับตรวจ CBC BUN ครีเอตินิน eLyte แล้วก็ตรวจ urine เมทแอมเฟตามีนกัญชานะครับแล้วเดี๋ยวก็คือใส่ชุดเดี๋ยวตรวจ ATK หน่อยแล้วก็เช็คซเรย์ก่อน refer นะครับ
ได้ค่ะ
หาดใหญ่ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ
ครับพอดีจะติดต่อ refer เคสจิตเวชหน่อยนะครับ
อ๋อเคสอะไรคะ
เป็นผู้ป่วยชายนะครับอายุ 35 ปีนะครับประวัติก็คือประมาณ
ค่ะ
30 นาทีก่อนหน้านี้เนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่งเอะอะโวยวายอาละวาดนะครับใช้มีดเนี่ยจี้คอภรรยาแล้วก็จับเป็นตัวประกันนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
คนไข้เนี่ยเคยมีประวัติเรื่องของการเสพสารเสพติดใช้ยาบ้าครับเคยไปเข้ารับการบำบัดที่โรงพยาบาลจิตเวชสงขลาแล้วแล้วก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อเดือนที่แล้วนะครับรู้สึกว่ากลับไปก็คือกลับไปใช้ยาบ้าต่อนะครับ
อืม อ๋อ ค่ะ ก็แล้วตอนนี้ที่นอกจากให้ยาฉีดแล้วที่อาคลองหอยโข่งได้ทำอะไรบ้างแล้วคะ
ตอนนี้ก็คือเปิดเส้น IV เป็น 5% V saline นะครับอยู่ KVO แล้วก็ตรวจแบบ
ค่ะ
นะครับ BUN creatinine eLyte กับ CBC แล้วก็ส่งตรวจ
ค่ะ
ATK นะครับแล้วก็ส่งเอ็กซเรย์ให้แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ATK ออกมาแล้วปรากฏว่า negative นะครับ
อ๋อโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะโทร refer จิตเวชสงขลาให้แล้วเดี๋ยวจะโทรกลับไปแจ้งนะคะเบอร์นี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนายแพทย์ณรัฐาจากโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์ครับ
สวัสดีค่ะหมอธัญลักษณ์จิตแพทย์จากโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะมีเคสจะขอ refer พาร์ทจากโรงพยาบาลคลองหอยโข่งค่ะเป็นเคสผู้ชายอายุ 35 ปีนะคะกู้ชีพนำส่งด้วยว่ามีพฤติกรรมก้าวร้าวแล้วก็จับภรรยาเป็นตัวประกันนะคะแล้วตอนนี้ก็กู้ชีพไปช่วยล็อกตัวแล้วก็นำมาส่งโรงพยาบาลของหอยโข่งนะคะผู้ป่วยนี้มีประวัติใช้สารเสพติดนะคะแล้วก็เคยเข้าออกโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาหลายครั้งแต่ว่ากลับไปก็กินยาไม่ต่อเนื่องแล้วก็ยังใช้สารเสพติดอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะคิดว่าคนนี้เนี่ยมี
ครับ ครับ
ประวัติใช้สารเสพติดแล้วก็เป็นอันตรายต่อคนอื่นนะคะก็เลยจะคิดว่า need admission ก็เลยจะขอ refer ค่ะ
โอเคครับส่งมาได้เลยครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวให้ทางคลองหอยโข่งส่งไปนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะคุณหมอสุกิจนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะโทรจากโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะ
ครับ
เคสเมื่อกี้ค่ะที่โทรมา refer เนาะก็ได้โทรไป refer ต่อที่จิตเวชสงขลานะคะก็ตอนนี้เขารับเคสแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวส่งจากทางนั้นไปจิตเวชสงขลา ได้เลยเนาะแล้วก็ รบกวนเหมือนเขียนอาการคนไข้แล้วก็แนบผลแลบอะไรทั้งหลายอะค่ะไปด้วย แล้วก็รบกวนเขียนว่าโดสยาอะไรที่ฉีดไปเนี่ยฉีดไปตอนกี่โมงบ้างเดี๋ยวเขาจะได้ไปให้ยาถูกนะคะ
คุณสมศักดิ์นะครับ ตกลงผมติดต่อส่งตัวคนไข้ไปทางโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวระหว่างที่ไปเนี่ยก็คงต้องให้ญาติไปด้วยอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับเผื่อต้องแจ้งประวัติแล้วก็ทำบัตรที่นู่นใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมแวเลียมกับฮาดอลไปอย่างละโดสนะ ถ้าคนไข้มีอาการคลุ้มคลั่งขึ้นในรถมาใหม่รอครึ่งชั่วโมงถัดจากโดส2ค่อยฉีดซ้ำได้เนาะแต่ถ้าเกิดไม่มีอาการก็ไม่ต้องฉีดเนาะ
อ๋อหวัดดีลูกหวัดดี
มาจากโรงพยาบาลนี่มาเยี่ยมสมศักดิ์กับน้องแอนว่าคือมั่ง
อ๋อเฮ้ว่างนี่นะหมอนะ มันดีขึ้นลูกเออมันดีขึ้นนี่มันช่วยแอนทำงาน มันอีเกิดจากการเอ็นนั่นนะ
นั่งหมอนั่งก่อนครับนั่งนั่ง นั่งนั่งนั่งหมอ นี่แค่เกิดแล้วแค่เกิดแล้วลูกผม
ยิ่งใจ
ผู้หญิงครับ แข็งแรงนี่เอาที่เวลาที่เวลา นอนรับหมอ กลางคืนนี่นอนบ่ายขึ้นรับหัวเช้ายกขึ้นมามีแรงยกขึ้นมาช่วยแอนมาทำงานได้ไม่เหมือนแต่ก่อนที่นอนไม่รับเลยกลางคืน แต่ว่าบางนี่ดีขึ้นแล้วครับช่วยแอนช่วยแม่ไข้เนื้อไก่ครับ
ป้าขอบคุณหมอมากๆเลยเด็กทำไมซักมันดีขึ้นบัดวันนี้นะป้าบอกหมอเองนะถ้าว่ามันมีอาการอะไรเป็นปรือขึ้นนะคะ
มาดูกลับเลยนะ
หมอเดี๋ยวก่อนครับเดินดีเดินดีเอานุ่มรถไปกินนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
จ้าขอบคุณมากนะครับ ครับเดี๋ยวลูกผมเกิดไปได้เดี๋ยวคอยโทรบอกหมอนะจ้าขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ